ก็คลิปวิดีโอนี้ผมทำมาเพื่อเอาไว้ดูเองนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจที่อยากดูด้วยกันก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
ผมจะพยายามหามังงะหรือการ์ตูนใหม่ๆมาอัปเดต ให้เรื่อยๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ
เพราะอย่างนั้นการนำไผ่หยกไปทำอย่างอื่นมันจึงเป็นอะไรนอกเสียจากว่าจะเอามันไปกลั่นยา พิษที่อยู่ภายในนั้นรุนแรงมาก เมื่อมันเข้าไปในร่างกายแม้แต่ปรมาจารย์ที่อยู่ขอบเขตเหนือธรรมชาติขั้นสามก็จะตายในทันที แม้แต่พระเจ้าก็คงช่วยไม่ได้แล้วนะ เพราะอย่างนั้นข้าจึงบอกว่าเจ้าซื้อของปลอมยังไงล่ะ <laughs> เพียงมองแค่แวบเดียว เขาก็รู้ได้ในทันทีว่าภายในไผ่หยกนั้นมีพิษอยู่ นี่มันเป็นการเข้าใจพืชและสมุนไพรอย่างลึกซึ้งมากๆเลยนะ อืม เพียงแค่ใช้สายตามองเท่านั้น เขาควรค่าแก่การเคารพแล้ว เออ ขอบคุณสำหรับความรู้ วันนี้ข้าได้เรียนรู้อะไรมากมายเลยทีเดียว เนื่องจากท่านชื่นชอบในสมุนไพร ผ่อนคลายเป็นพิเศษ ข้าขอมอบให้ท่านเพื่อเป็นการขอบคุณ อืม ท่านอาจารย์ ที่เป็นสีเขียวนี่คือมันใช้จิตคุยกันนะครับ นั่นมันเป็นสิ่งที่ท่านซื้อมาด้วยหินวิญญาณห้าร้อยก้อนเลยนะครับ แต่ท่านจะไปให้ง่ายเลยหรือไง หุบปากไปเลย ข้าจะให้อะไรข้าตัดสินใจเอง แต่แต่ว่ามัน หืม เดี๋ยวนะ หรือว่า เป็นไปไม่ได้ ตลอดชีวิต นักประเมินสามารถทำผิดพลาดได้เพียงสามครั้ง เท่านั้น ไม่อย่างนั้นพวกเขาจะถูกเพิกถูกถอนจากคุณสมบัติหากพวกเขาทำพลาดเกินกว่าสามครั้ง ตลอดเวลาที่ผ่านมาท่านอาจารย์ ผ่านคุณสมบัติมาแล้วนับไม่ถ้วน เพราะงั้นมันจึงเป็นเรื่องปกติมากที่เขาจะประเมินผิดพลาดมาถึงสามครั้งมานานมากแล้ว ถ้าเขาทำผิดพลาดอีกเขาต้องถูกเพิกถอนคุณสมบัติอย่างแน่นอน เป็นไปได้ไหม ว่าเขาจะรู้เรื่องของท่านอาจารย์อยู่แล้ว ซึ่งนั่นมันหมายความว่า ถ้าเขาไม่ได้หยุดอาจารย์เอาไว้และปล่อยให้อาจารย์นำไผ่หยกไปให้คนกลั่นยาให้ และถ้าพวกเขารู้ว่ามันเป็นพิษ หรือถึงแม้ว่ามันไม่ได้เป็นพิษ เขาก็จะถูกเพิกถอนคุณสมบัติ โห การที่เขามีอายุมากขนาดนี้ ซึ่งท่านอาจารย์เองก็คงสร้างศัตรูในฐานะนักปรุงยาหรือนักประเมิน ไว้ไม่น้อย ถ้าเขาเสียสถานะนี้ไป บางทีเขาอาจจะถึงขั้นถูกฆ่าตายเลยทีเดียวก็ได้ แล้วมันก็ยังหมายความว่าเขาช่วยชีวิตท่านอาจารย์เอาไว้อย่างแท้จริง อย่างว่าแต่หินวิญญาณห้าร้อยก้อนเลย ถ้าจะให้ท่านอาจารย์จ่ายมากกว่านั้น มันก็ไม่มากเกินไป แต่เรื่องที่ท่านอาจารย์เคยผิดพลาดมาถึงสามครั้งนั้น เป็นอะไรที่รู้กันเพียงในสังคมนักประเมินเท่านั้น หรือไม่ก็คนที่ใกล้ชิดกับเขา ไม่มีคนอื่นรู้เรื่องนี้แน่นอน เขาคนนี้รู้เรื่องนี้ได้ยังไงกัน แถมเขายังมั่นใจมากอีกด้วยว่าท่านอาจารย์จะมอบสมุนไพรนั้นให้กับเขา เดี๋ยวนะ ถ้าหากว่าข้าคำนึงถึงสิ่งที่เขาทำอยู่ตอนนี้ที่อยู่ชั้นที่หนึ่งด้วย ฮะ เป็นไปได้ไหมว่าถึงแม้ว่าเขาจะดูเด็ก แต่เขาก็เป็นอัจฉริยะด้านการประเมิน อันนี้มองจางชวนเป็นเหมือนพระเจ้าเลยนะครับ ขอเช่นนี้ ข้ารับไว้ฟรีๆไม่ได้หรอกนะ ซุนเฉียง รีบเอาเงินให้ท่านผู้อาวุโสห้าร้อยเหรียญทองเร็วๆ เราจะซื้อมันให้ผู้อาวุโสเสียเงินฟรีๆไม่ได้หรอกนะ ขอรับนายน้อย อย่างวะ ข้าก็นึกว่าเขาจะเป็นคนใจกว้างซะอีก เออ ห้าร้อย ห้าร้อย จะให้ผู้อาวุโสเสียเงินฟรีๆไม่ได้ นี่นะ พูดเช่นนั้นด้วยท่าทางที่ไม่อับอายเลยได้ยังไง เออเออเออ นายน้อย ข้าซาบซึ้งในน้ำใจท่านมาก แต่เรื่องเงินไม่ต้องก็ได้นะขอรับ ผู้อาวุโส อย่าถ่อมตนไปเลย ยังไงข้าจะจ่ายให้ห้าร้อยเหรียญทองอยู่ดี เออเออ เอาตามนั้นก็ได้ขอรับ อืม จำนวนเงินแค่นั้น หาหยิบเอาจากข้างทางมาก็ได้แล้ว อุ้ย ข้าสามารถบอกได้เลยว่านายน้อยคนนี้ช่างคุ้นเคยกับการประเมินสมบัติจริงๆ ข้าอยากรู้จริงๆว่าใครคืออาจารย์ของท่าน หรือว่าท่านเองก็เป็นนักประเมินด้วยเช่นกัน ฮ่าฮ่า นายน้อยของเราท่านนี้คือปรมาจารย์จางชวน ส่วนอาจารย์ของเขาก็คือปรมาจารย์หยางชวน ไม่สิ หยางซวน ฮะ ป-ปรมาจารย์ ปรมาจารย์ ไม่แปลกใจเลย ความสามารถในการประเมินของพวกเขาปกติแล้วพวกเขาเก่งกว่าอาจารย์ของข้าเสียอีก ถ้างั้นท่านก็เป็นปรมาจารย์นี่เอง ข้าต้องขอโทษที่ก่อนหน้านี้ข้าทำตัวไม่เหมาะสม โปรดให้อภัยข้าด้วยเถิด ข้ามีนามว่าสายเสี่ยวหยู และข้าก็คืออาวุโสกว่าท่านเพียงเล็กน้อย เท่านั้น ไม่จำเป็นต้องพูดจาเป็นทางการกับข้าก็ได้ หืม สาย สายเสี่ยวหยู หรือว่าท่านคือผู้นำห้องโถงนักประเมินสมบัติ อืม ข้าคิดไม่ถึงเลยว่านักประเมินระดับสี่ดาวจะถูกสั่งสอนโดยปรมาจารย์จางชวน แถมเขายังมอบสมุนไพรผ่อนคลายให้เขาแบบฟรีๆด้วย เจ้า เจ้าเป็นผู้นำห้องโถงนี่เอง ช่างเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ข้าได้ยินว่า ข้าได้ยินมาว่า เมื่อไม่นานมานี้ เมืองหงไห่ได้รับหุ่นเชิดไร้วิญญาณมาอยู่ในมือ ข้าสงสัยว่ามันคือเรื่องจริงหรือไม่ และข้าเองก็อยากจะรู้ว่าตอนนี้มันอยู่ที่ไหน อ่ะ นี่เอาไปห้าร้อยเหรียญทอง นับดู นายน่ะว่าครบไหมนับดูซะ เออ เออ หุ่นเชิดไร้วิญญาณ ถ้างั้น น้องจางก็มาตามหาสิ่งนี้นี่เอง เรามีสมบัติชิ้นนั้นจริง และตอนนี้มันอยู่ที่ศาลากลางการประเมิน คืนนี้แม่ถูกนำไปประมูล ฮะ คืนนี้ คืนนี้เหรอ เฮ้ย บ้าจริง ข้าควรเอายังไงดีล่ะ ตอนนี้ข้าไม่มีหินวิญญาณติดตัวสักก้อนซะด้วย เข้าร่วมการประมูลโดยไม่มีเงินอยู่ในมือสักบาท คงถูกไล่ออกมาตั้งแต่ทางเข้างานแล้วแน่ๆ เฮ้ย เอาไงดี เอ๊ะเอ๊ะ ถ้าหากว่าน้องจางสนใจมันจริงๆ ข้าสามารถจองที่นั่งให้เจ้าได้นะ ท่านทำได้ด้วยหรือ ขอบคุณมากเลยพี่สาย ว่าแต่ค่าใช้จ่ายของหุ่นเชิดและวิญญาณโดยประมาณเท่าไหร่ได้หรือครับ ถ้าข้าอยากจะซื้อมันจริงๆ ข้าต้องเตรียมหินวิญญาณไว้เท่าไหร่ เออ หุ่นเชิดและวิญญาณ เป็นสมบัติเหลือง เป็นสมบัติเหลือทิ้งไว้โดยผู้ใช้จิตวิญญาณ เพราะงั้นข้าเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมีราคาเท่าไหร่ ราคาเริ่มต้นน่าจะประมาณหินวิญญาณ พันห้าร้อย ก้อน แต่ราคาสูงหรือต่ำกว่านั้นขึ้นอยู่กับการประมูล เพราะงั้นข้าเกรงว่าน่าจะต้องมีหินวิญญาณมากกว่า สามพัน ก้อน ถึงจะซื้อมันได้ เป็นไงน้อง เป็นไงน้องจาง อยากไปประมูลด้วยหรือไม่ ฮ่าฮ่า ข้าเองก็สนใจเช่นกัน แต่ตอนนี้ข้ามีเงินไม่พอสำหรับการประมูล โอ้โห เงินไม่พอ ไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไรเลย ข้าเองก็มีเงินเก็บเหมือนกัน ข้าจะให้เจ้ายืมมันก่อนก็ได้ เจ้ายังขาดเงินอยู่เท่าไหร่ ฮะ ยืมได้จริงๆเหรอครับ ยืมได้จริงเหรอครับ ถ้างั้นก็เยี่ยมไปเลย ข้ายังขาดหินวิญญาณอีก สามพัน ก้อน ท่านพอจะให้ข้ายืมได้หรือไม่ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่มึงไม่ได้พกตังค์มาเลยนะเนี่ยอาจารย์ เออเออ หินวิญญาณ สามพัน ก้อน เจ้าก็สามารถใช้มันซื้อหุ่นเชิดและวิญญาณได้แล้วแหละนะ เจ้าคิดจะยืมเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ น้อง น้องชาย เจ้าคงไม่มีหินวิญญาณเลยสินะ ไม่แปลกใจเลยที่เจ้าหมอนี่ใช้เหรียญทองในการใช้จ่ายตลอดเลย แถมเขายังไม่กลัวถูกคนอื่นฆ่าตายอีกด้วย ข้าก็นึกว่าเขาจะเป็นคนอวดดีเท่านั้น แต่นี่มันอะไรกัน มาประมูลหุ่นเชิดและวิญญาณโดยไม่มีหินวิญญาณติดตัวมาสักก้อน เขาต้องหน้าหนาขนาดไหนกันเนี่ย เออนั่นน่ะสิ อืม ดูเหมือนว่าข้าคงใช้เวลาในการเรียนรู้ยาพิษมากไปสินะตอนนี้ข้าเลยไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการเข้าสังคมเลย เออ น้องจางชวน เรื่องนั้นที่เจ้าลืมกระเป๋าตังค์เอาไว้ที่ที่พัก หรือว่าจริงๆแล้วเจ้าไม่มีหินวิญญาณสักก้อนเลย ข้าไม่มีอ่ะ ข้ามีติดตัวอยู่แค่ไม่กี่สิบก้อน แต่ข้าใช้มันข้างทางไปหมดแล้ว แต่ข้ามีเหรียญทองเยอะมากเลยนะ แต่ข้าใช้มันที่นี่ไม่ได้เลยนะสิ เพราะงั้นตอนนี้ข้าเลยถังแตกสุดๆไปเลยล่ะ เออเออ เอ้ย เจ้าไม่จำเป็นต้องบอกข้าทั้งหมดก็ได้ ที่ข้าต้องการให้เจ้ายืมเงินก็เพื่ออยากจะเป็นเพื่อนกับเจ้าก็เท่านั้น แต่เจ้ากลับต้องการหินวิญญาณถึง สามพัน ก้อน ข้าเองก็ไม่แน่ใจเลยด้วยซ้ำว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือว่าเจ้าล้อเล่นกันแน่ ถึงแม้ว่าข้าจะเป็นผู้นำห้องโถงประเมิน แต่ข้าเองก็ไม่มีหินวิญญาณขนาดนั้นหรอก แถมเมื่อสักครู่นี้ข้าเพิ่งจ่ายหินวิญญาณไปตั้ง สองพัน ก้อนแล้ว ยังเอามันเป็นของขวัญให้กับเจ้าด้วย เฮ้อ เจ้าไม่จำเป็นต้องรีดไถข้าขนาดนั้นก็ได้มั้ง เฮ้ย ดูเหมือนว่าท่านเองก็คงไม่มีเช่นกัน ถ้างั้นก็ลืมมันไปเถอะ ว่าแต่ศาลากลางการประเมิน พอจะมีวิธีไหนสามารถหาเงินได้เร็วบ้างไหม เฮ้อ หาเงินได้เร็วเหรอ เจ้าอยากจะหาเงินตอนนี้แล้วไปเข้าร่วมการมูลที่กำลังจะเริ่มขึ้นอีกสองชั่วโมงข้างหน้าเพื่อซื้อหุ่นเชิดและวิญญาณอย่างนั้นหรือ เออ เหนื่อยแทน ใช่แล้ว ข้าต้องหาหินวิญญาณ สามพัน ก้อนให้ได้ก่อนการประมูลจะเริ่ม มันไม่มีวิธีทำเช่นนั้นหรอก หินวิญญาณจำนวน สามพัน ก้อน มันสูงเกินไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ท่านอาจารย์ วิธีนั้นอาจจะทำให้เขาหาเงินจำนวนมากขนาดนั้นได้ทันทีเลยก็ได้นะครับ อืม วิธีไหน เจ้าหมายถึง เฮ้ย นั่นมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำสำเร็จได้ ตั้งแต่ก่อตั้งห้องโถงมาไม่มีใครเคยทำมันสำเร็จเลยด้วยซ้ำ แต่การหาหินวิญญาณ สามพัน ก้อน ให้ได้ภายในเวลาสองชั่วโมง มันมีเพียงแค่วิธีนั้นนะครับ ไม่อย่างนั้นข้าเองก็คิดวิธีอื่นไม่ออกแล้วจริงๆ เอ๊ะ มันคือวิธีอะไรหรือ มีวิธีการกันนั้นแล้วหรือ ใช่ ใช่แล้ว มันคือการทดสอบการประเมินของห้องโถงนักประเมินระดับห้าดาวของเรา เรียกว่าเป็นกระแสน้ำกวนที่ไหลประสานกัน ตราบใดที่เจ้าผ่านบททดสอบ เจ้าก็ได้รับรางวัลเป็นสมบัติที่ถูกสะสมมาเป็นเวลาหลายปี ข้าเดาว่ามันน่าจะประมาณหินวิญญาณ ห้าพัน ก้อนได้แล้วตอนนี้ อ๋อฮะ หินวิญญาณห้าพันก้อน <laughs> พระเอกแม่ง ตาเป็นวาวเลยเรื่องเงินอย่างเดียว ดูแล้วดูเหมือนว่าครั้งนี้ข้าต้องใช้ห้องสมุดวิถีแห่งสวรรค์และสายตาแห่งความจริงอย่างเต็มพิกัดแล้ว ไปไปกันเถอะแน่นอน ก็ต้องไปหาหินวิญญาณ ห้าพันก้อนสินน้องจางเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าจะไปไหนหรือแต่ว่าก็แน่นอนก็บอกไปแล้วว่าจะไปหาหินวิญญาณห้าพันก้อนนะสิเอาละอย่ามัวเสียเวลา รีบไปกันเลย